สวัสดีครับเถ่าเต้เขียวเต้เอ๋วยังนุ่มมือเขาครับมาพบพ่อกับช่อง3ทิศ3ทิศ Channel ครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับอยู่ที่ทำงานนี่นะครับดู หมองผมเห็นงานเนี่ยครับมื้อนี้สิพาเขาป่าครับยายนางว่าอยากกินแกงอีหลอกว่าซั่นครับพอดีฝนมันตกลงมานะครับ ว่าสิเข้าไปเบิ่งในป่านี่นะครับว่ามันพอมีพอได้แกงบ่ครับ ครับก่อนอื่นกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้3ทิศนี้เด้อครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปชมกันเลยครับกับบรรยากาศในป่าเนาะ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้กับพื้นที่ของสำนักงานเทศบาล ที่ผมเห็นงานอยู่ด้วยครับ เป็นป่าครับ ทุกปีก็ ไฟใหม่ครับไฟมันใหม่ปีนี้ก็ซอยกันบ่ให้ไฟใหม่ครับรณรงค์บ่ให้เกิดไฟป่าเนาะครับเนาะ ก็สิออกที่หกจังน้อยเด้อครับ นี่ครับไปกับนายพรานครับนายพราน สนั่นครับ นายช่างประจำกองช่างเฮาเด้อครับ หกหกหก นี่ครับนายพรานเขากำลังห่างหนูทองขาวว่าสั่น หนูหำโป่งครับกำลังสิหามหำโป่งมันอยู่เทิงพุ่นว่าสั่นว่า
ไว้
หนูหวายครับหนูหวาย
มันไปกัด ผักสวนครัว
โอ้นี่ก็เป็นวานตุ่มหมูครับ ทางบ้านเอิ้นวานตุ่มหมูด้วยครับนี่ หมกใส่อึ่งใส่กบ ลวกกินกับแก้วนี่โอ้สุดยอดเลยครับนี่โอ้หลายอยู่ครับวานตุ่มหมู ไปในพานมาไปทั้งพุ่นว่าท่านครับ
โอ้โหเนี่ยหนูไว้
เพราะว่าไทยบ้านเพิ่นก็มาเก็บอยู่เรื่อยแล้วครับอีหลอกนี่ อันนี้ โอ้มันค่อนข้างหกนะครับ สั้นแน่ก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ อันเป้าไม้เฮาเป็นตะมี่บ่ครับนี่อีหลอกไหม ไม่ช่าง เป็นตะมี่บ่ครับอีหลอกเห็นอีหลอกก็เก็บเอาน้ำไปเด้อ จะไปวางห่างต้นหนูไว้เลยเด้อไอ้ อีหลอกสินี่ครับนี่ครับ นี่ครับอีหลอกโอ้สวยงามครับ ไปเก็บกันครับนี่ นี่ครับโอ้ ไปแกงใส่กุดจีเนาะ ไปต่อกันเลยครับ โอ้หกแห้งครับหกแห้ง ทุกปีไฟใหม่นะครับ แตน ไทบ้าน ไทซองเข้าเจ้าก็มาหากินหาอย่างนี้นี่โอ้เป็นแต่ เมิดครับ เอื้องนี่หลายทีเลยครับนี่เวลา ฝนตกนี่เขาออกจากนี่เมิดแล้วครับ ก็เลยบ่อยากให้ไฟใหม่แล้วก็อีกอย่าง ทาง ราชการเพิ่นรณรงค์บ่ให้เกิดไฟป่านะครับ พุ่นเด้พุ่นเด้ข้างในพุ่นไหม เขาไปเอาให้นะครับ
ไล่โคตร
แกงใส่แมงจีนูนเนาะแมงจีนูนก็ก้นเอานี่แหละครับก้นเอาตาม พุ่นหมดครับอยู่ข้างในหมดครับ สวยงามครับสวยงาม รณรงค์บ่ให้เกิดไฟป่านะครับ ทางข้าราชการพนักงานเท่านี่แหละครับก็เลยซอยกัน บ่ให้มันเกิดไฟป่ามันก็เลยหกครับปีนี้ เป็นนกเป็นหนูเป็น แง่เป็นหยังเขาก็สิได้ขยายพันธุ์ครับ แง่ก็หลายแต่เลยครับอยู่นี่แต่ว่า เขาเจ้า บ่ขายกินหรอกครับมีแต่ไทยบ้านเขาเจ้ามา เพิ่นสิอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ มันสิบ่ได้ให้ลูกรุ่นหลานเขาเบิ่ง มันค่อนข้างสิหายากได้เลยครับมันหกน้ำหรอกก็ไทยบ้านเขาเจ้าก็มาอยู่หมู่บ้านก็มาหลายคือกันครับ ได้กันไปผู้ละ ถุงละหยังพุ่นละครับเอานี่ นี่เด้นี่เด้นี่ต้นหนึงนี่แก่ไป แก่ไปเอาใส่ถุงได้ไหม ได้สั่งเขานี่แก่ไป ได้อยู่ดอกครับ นี่ต้นหนึ่ง ซ้ำสีแกงนี่พ่อได้แกงอยู่ครับ นี่กินนู่นห่อกั มันหกคือว่านะครับเนาะก้นยาก มันบอกมันเหลียวเห็นขวยมันยากนะครับ โอ้โอ้เหี้ยของ
ไก่ป่า เลี้ยงไก่ป่า
ไก่ปลากับหลายครับอยู่นี่ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ80 ไร่นะครับของเทศบาลเฮา เป็นป่านี่ก็สิประมาณ 30-40 ไร่นี่แหละครับ เป็นปราสาทเก่าเนาะหม่องนี้เนาะ เป็นปราสาทเก่าของ ตำบลบ้านนาเฮาเนี่ยครับบ้านนาเฮานี่แหละ
ดูคน
ไปครับนายช่างเฮา น้ำกลนายช่างเฮาไปครับ ก่อนทำงานครับ เขาพาเขามาเล่นในป่าจะเข้า
ดี
นี่ครับต้นนึงครับ มันกับว่าไงทออีหลอกเครื่องผู้เด้อครับนี่ ในพานเฮาก็กำลังห่างหนูไว้พะนะ อีรอกทั้งผู้ยังไงครับ ต้นใหญ่อีรอกทั้งผู้ ฟันตัวมูบนี่หลายขนาดครับพุ่น แต่มัน ถ้าแนมในกล้องมันบ่เห็นหรอกครับเพราะว่ามันหก ค่อนข้างที่หกนะครับ หาอยากหากินน้ำนี่แหละครับมาเฮ็ดงานก็ได้ ถ้าผู้มี วีซ่าก็ พอได้อยากได้กินอยู่ครับ บ่ได้ซื้อได้ขายเนาะของธรรมชาติเฮาครับ นี่ครับโอ้ ไปลอกออกเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นมักตัวครับแนวนี้ ของแถลงเพิ่นว่าของแถลง ปีละเทือครับ อีหลอก มาไม่พาน้องออกมาพี่มาทางพี่ โอ้ยบ่ใส่เขียขันยาวเลยเว้ย น้ำเล็บแมวก็ไหลกอหูเด้อ โอ้เขามาแป๊บเดียวเหี่ยวออกแล้วครับยุ่งก็หลายเทเลยครับในป่านี่ ต้นน้อยจังสีมันหลายอยู่ครับนี่ ต้นน้อยจังซี่ เอาคือเก่าแล้วครับ คนเขามาเก็บดูเนาะไทยบ้านเพิ่นก็ มาหาไปกินคือกันครับ ส่วนมากเพิ่นมาหาไปกินแล้วครับป้านี่เพิ่นบ่ได้หาไปขายดอก ถ้าเป็นเรื่องผู้นะแม่นอยู่ครับ โอ้ทางนี้หกแห้งซอทางนี้ ที่ลอกไฟบ่ใหม่เน้นมักอยู่น้ำเงาใหม่เด้ นี่ยังสิ นี่ครับ เดี๋ยวดึงก่อนครับ เก็บออกก่อน
เก็บใบตองปูไม่มุกเนี่ยก่อน
ครับเสียงเนื้อหาเป็นยังไงกะคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อโอ้นี่เงาไงเลยครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ข้างสีแก้จังน้อยแล้วครับนี่ ตำหนิแก้เราเลยครับนี่แต่ก็ กินได้คือกันครับ เอาซอเอา โอ้ค่อนข้างที่ย่างยากครับพกทางนี่ เกี้ยกระไร คุณ ของเกี้ยล่ม ปากคาบขี้ดินที่นึงแล้วครับ ห้อนน้ำครับโอ้เอา ตายแล้วในพันสอเฮา ไปทางไหนไปทางพุ่นไปทางพุ่น โอ้ทางนี้หก ไปขึ้นไปทางกงม่วงมันไปยังสอ
เอาคือไปเลย
ใส่ บูเข้าไปเลย
ดีกว่า
นายพรานก็บอกมีดมานำบันนั้นบ้านนายพรานปะนะ พานมอง ผ้า FC เขาป้าข้างนอกมือนี่เนาะ ปรึกษาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อภาพเสียงนะหากันไร นี่ครับ พ่อแจงเราแล้วครับนั่นแต่ว่าสิกะสิหาออกไปทางนี้ละไส้ บ่เอาหลายครับเอาพ่อแจงพ่อเอาไว้ผู้อื่นเพิ่นกินน้ำครับ แจงหลายบ่แซ่บครับแนวสิแจงพ่อ จักถ้วยนี่ จังแซ่บหันมันแจงหลายมันเหลือครับ ทางนี้พ่อมีอยู่ครับ ฝนตกว่างหันผมกับบ่ได้เฮ็ดงานเนาะครับเนาะบ่ได้มาไต่อึ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะคลิปไต่อึ่งกับบ่ทันเฮ็ดให้เบิ่งจักคลิป ครับโอ้ก่อนนี้ มาเยอะลงเหงาขึ้นมาน้ำเมีย โอ้สวยงามครับสวยงาม ไส้ออกไปเลยออกไปเลย สิพ่อแจงละมั้งซ้ำนี่ นี่เด้นี่เด้กลายไปยังนี่ไหม
โอ้
งามบ่ผม บ่เอาวานตูมูไปมกอันงูไว้น้ำตีห้อง ข้างนอกเนาะจะงามเนาะ โอ้เหียเต็มหนาเลยครับห่อนแห้ง
ตัวนี้แม่ง หลอกไหม
มันบ่แม่นอีหรอก <laughs> ไปออกไปครับยุ่งอะไรครับ เดี๋ยวหัวหน้าคนสิถามหาครับ 18 โมงแล้วครับ โอ้ยโลกเอาเงามานำเด้อ ครับผมครับกำลังสิออกไปครับพ่อแจงแล้วครับพ่อแจงแล้ว ภาพก็อาจสิบ่ชัดในเด้อครับเด้อมันเคี้ยมันหลายทั้งหกแห้งครับ ผมก็ยันผมล่มเนาะ โอ้สัวสิออกมาเลยครับ ที่ครับเบื้องหวานสูงหมูดู หลาย ครับบริเวณนี้มันก็สิใกล้สำนักงาน กองสร้างเขาแน่จักหน่อยนะครับ คนก็สิบ่คายเขามาฮอดปีแล้วครับ เพิ่นสิไปส้นทั้งพูนส้น ฟังทั้งพูนครับ นี่ครับเบื้อง หวานตูหมูเนาะ ลวกกับแก้วไหม ทางอื่นเอื่นจังไดคอมเมนต์มาได้เด้อครับนี่เด้มาเอาแม่นี่อีรอกไหม นี่เอาจากต้นเลยต้น ไง
คือเห็ดละโงกนี่
นี่ครับ
เป็นที่หลายครับผม
วันตูมูปีคงดูคนโอ้ยเนาะ ปีละเทียครับแนวสิ FC เขามาเก็บไปกินเด้ โอ้ครับห่อนห่อนห่อนครับ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วเอาแต่พอได้แกงเนาะห่อนแห้งครับ ก็สิได้เวลาเฮ็ดงานนำครับพากันออกมาแล้วไปข้าวเดียวครับได้แกงหนึ่ง ครับคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีจาก3ทิศเด้อครับเด้อ ครับผมคลิป เก็บอีรอกเนาะ เดี๋ยวสิพอไว้ซ้ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าคลิปในเฮาสิพาไปเบิ่งอีหยังนั่นก็ยังค่อยติดตามกันเด้อครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ นี่ครับ เอาพ่อแจงเนาะครับเนาะกำนึงกับพ่อแล้วครับเอาไว้ผู้อื่นเพิ่นกินน้ำเนาะครับเนาะ ทางในสางเขากำลังแกงหน่อไม้ครับ ของง่ายครับนี่ของง่าย กินแล้วก็สิได้พากัน ออกพื้นที่เฮ็ดงานครับ ครับผม